สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารพระเครื่องและราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันนะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรยังไงฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับพระผงวัดคูสลอดพิมพ์จันลอยหลวงพ่อปานวัดบางลำโพปลุกเสกปี 2470 เนื้อผงพุทธคุณมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,000 จนถึง 2,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีปี 2500 เนื้อทองแดงกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 500 จนถึง 1,000 บาทครับรายการต่อไปครับปลัดขิกหลวงปู่หมุนรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปี 2543 เนื้อทองทิพย์มีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ 2,000 จนถึง 4,000 บาทครับรายการต่อไปครับรูปหล่อปั๊มก้นลายเซ็นหลวงปู่เจือปี 2552 เนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ 300 จนถึง 800 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ดู่ห้าเหลี่ยมปี 2531 เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 2,800 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญเจ้าคุณผลวัดหนังออกวัดโคกขามจังหวัดสมุทรสาครปี 2514 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 2,500 บาทจนถึง 5,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญพระราหูครูบาสร้อยขันติสาโลปี 2538 เนื้อทองแดงผิวไฟมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 500 จนถึง 1,000 บาทครับรายการต่อไปครับเหรียญพระพุทธหลังปิดตาหลวงพ่อวาสุกรีปี 2515 มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,500 บาทจนถึง 2,500 บาทครับรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเหรียญแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหลวงปู่โทนครบรอบ 125 ปี ปี 2531 เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 1,400 บาทจนถึง 2,500 บาทครับก็จบกันไปแล้วครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็ราคาที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือในปัจจุบันไม่มากก็น้อยนะครับคลิปหน้าจะมีพระหลวงพ่ออะไรพระอะไรเนื้ออะไรบ้างยังไงฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระเครื่อง3มิติของเราไว้ด้วยนะครับ